แจ้งให้ว่าเราว่าให้เราให้กูติ
พ่อขอซิมหน่อยเด้อมาดา
ยังไอ้ อีเดียว
ขอซิมหน่อยเด้อ ซิมเบิ่งซื่อๆซิมอีกนะ
อันไหนใช้ทาง
ซิมหมดเด้อ
ก็มีอันเดียวนี่
ได้ไหม
ไร
เพราะมันลงไว้ข้างนอกสิ
ได้บ่
วันเสียบอยู่
ไร มันเดียว
คลายออก
พี่ว่าโป๊ะโป๊ะ
ฮะ
เห็นแล้วพบเพื่อนครับตัวไหน
กระโถนของใครเนี่ยมาดา
เดี๋ยวเอาไปเป็นสุดเลย
เดี๋ยวรถที่
คือบ่เมียนเนี่ยมาดา
รถที่พุ่นกับไปไว้ในห้อง
กระโถนไผเอาเอา
บ่ถือไปนั่น
อันนี้อันนี้มัน
กินอิ่มไป
แกก็อยู่บ้านนั่นเอง
กินอิ่มไปไหนพ่อจะเอาไปแช่ตู้เย็นเด้
จะมา
อิ่มแล้วจ้ะ
ใส่อะไร
มีตังค์ไหมเนี่ย มีตังค์ไหม
ก็เอาไปร้อยกินมา
เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
เอาไว้อยู่ห้อง
เปิดให้ดูหน่อย มีกี่บาท
นี่มีอันเดียวบ่ขาดเอวจะเที่ยวเลย
นับให้ดูนะ
นับให้ดูหน่อย ไหนไหน
คันเอามอไซค์ไปก็
มีกี่บาท
หนึ่ง
บาทยี่สิบแล้ว
กับตัวนี้
แล้วก็สอ
แต่เฮ็ดเป็นพวงๆเลย
ง
เอา
แต่นั่นของกับของรถใหญ่
ยี่สิบห้าบาท พ่อขอ
ไม่ให้
พ่อขอใบหนึ่ง
ไม่ให้ อ่าป้าเอาใบนี้
โอ้ย เงินเหรียญบ่เอา เอาแบงค์เอา
อันซันมันซันบ่เข้าเด้
มา เอา มามามาขอขอ ขอแหน่
หมูเอาลงมาจากรถดิ
ขอขอขอ
นั่น
อย่าลืมเอาขึ้นไปเด้อ
นั่นเชื่อ
ขอแหน่
ไปประจำไว้รถเลยเด้
แม่บ่เชื่อบ่
ขอแหน่
ว่าพ่อสิขอเอา
ขอแหน่ได้บ่
นั่น